หายสงสัยวางพระหน้ารถควรหันหน้าไปทางไหนหันหน้าเข้าหรือออกแบบไหนดีลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับวันนี้เรามาดูกันว่าการวางพระหน้ารถควรจะหันหน้าไปทางไหนดีเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะครับ ความเชื่ออย่างหนึ่งที่อยู่คู่กับชาวพุทธโดยเฉพาะคนที่ต้องขับรถเดินทางไปไหนมาไหนมักกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนออกเดินทางบางคนอาจจะยกมือไหว้แม่ย่านางบางคนอาจจะมีเครื่องรางของขลังติดไว้ในรถก็มีรวมถึงบางคนอาจนำพระมาตั้งหรือวางที่หน้ารถเพื่อให้ท่านช่วยคุ้มครองระหว่างเดินทางอย่างปลอดภัยแต่การนำพระมาตั้งบูชาที่หน้ารถนั้นก็ยังมีคนสงสัยว่าจริงๆแล้วเราควรตั้งพระให้หันหน้าไปทางไหนกันแน่ระหว่างหันหน้าไปทางด้านหน้าตัวรถหรือหันเข้ามาภายในตัวรถและการนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆเข้ามาบูชาในรถควรวางหรือเก็บไว้บริเวณใดเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรถที่นิยมบูชากันนั้นก็จะมีพระพุทธรูปแม่ย่านางและวัตถุมงคลของขลังต่างๆโดยพระพุทธรูปนั้นถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนส่วนมากมักจะมีติดไว้ในรถเป็นอันดับต้นๆเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจป้องกันและคุ้มครองให้เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดการเดินทางและแม่ย่านางเป็นเทพเทวดาที่มีความเชื่อว่าเป็นผู้อยู่ปกปักรักษาคุ้มครองยานพาหนะต่างๆอย่างเช่นเรือเครื่องบินและรถยนต์ซึ่งผู้ที่มีความเชื่อและเคารพบูชานั้นมักจะนำพวงมาลัยผลไม้หมากพลูข้าวและน้ำดื่มมาถวายตามโอกาสเทศกาลต่างๆส่วนวัตถุมงคลของขลังต่างๆวัตถุมงคลอื่นๆที่นอกเหนือจากพระที่คนพากันนิยมบูชาซึ่งก็ได้แก่กุมารทองผ้ายันและสิ่งของอื่นๆตามความเชื่อของแต่ละบุคคลสำหรับการตั้งบูชาวัตถุมงคลภายในรถนั้นหากใครที่เชื่อในหลักของฮวงจุ้ยการตั้งพระหน้ารถนั้นควรตั้งหันหน้าออกไปทางหน้ารถหรือทิศทางเดียวกันกับคนขับตามความเชื่อคือเพื่อเป็นการเสริมดวงให้พระได้เห็นในทิศทางเดียวกันกับเราเพื่อเป็นการปกป้องคุ้มครองจากภัยอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยนั้น การตั้งพระหันหน้าเข้ามาในตัวรถอาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนรอบตัวได้ แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยนั้น การตั้งพระให้หันหน้าเข้ามาหาตัวรถก็สามารถทำได้เช่นกัน ไม่ใช่เรื่องผิดนัก เพราะบางคนอาจรู้สึกสบายใจ มีสติตื่นตัว เป็นเครื่องเตือนใจขณะขับขี่ เมื่อได้เห็นด้านหน้าขององค์พระ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่ว่าการไหว้พระเราควรไหว้ต่อหน้าท่าน จึงเป็นเหตุผลหนึ่งในการหันหน้าองค์พระเข้าหาตัวรถ คราวนี้เรามาดูข้อควรระวังในการตั้งพระหรือวัตถุมงคลในรถกันนะครับ คือ 1. เลือกขนาดให้เหมาะสม หากต้องการที่จะตั้งพระหน้ารถ หรือบูชาวัตถุมงคลต่างๆภายในรถ ท่านควรเลือกขนาดให้เหมาะสม คือต้องไม่ใหญ่เกินไป จนบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็น เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายขณะขับขี่ได้ 2. จัดวางในตำแหน่งที่ปลอดภัย การวางหรือตั้งพระที่หน้ารถนั้น ควรวางในตำแหน่งที่ปลอดภัย ไม่ควรตั้งทับบนแอร์แบ็กหรือถุงลมนิรภัย เพราะหากเกิดอุบัติเหตุ พระที่ตั้งอยู่อาจโดนแรงอัดจากถุงลมนิรภัย กระเด็นมาโดนคนขับ หรือผู้โดยสารภายในรถได้ ที่สำคัญควรหาที่ยึด อย่างเช่นกาวสองหน้า หรือแผ่นยันกันลื่นมาติดกับองค์พระ เพื่อป้องกันการตกหล่นในขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่ และหากเป็นการแขวนควรเลือกขนาดที่เหมาะสม ไม่ใหญ่หรือมีน้ำหนักมากเกินไป เพราะเวลารถเลี้ยวจะได้ไม่เหวี่ยงไปกระแทกกับกระจกหน้ารถ และ 3. ไม่ควรมีจำนวนมากเกินไป การเชื่อมั่นเคารพบูชาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนั้นไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่เราไม่ควรนำพระหรือวัตถุมงคลต่างๆ เข้ามาไว้ในรถจนมากเกินไป เพราะนอกจากจะทำให้รถดูอึดอัดคับแคบแล้ว ยังเสี่ยงอันตรายหากเกิดอุบัติเหตุ และยิ่งถ้าพระรวมไปถึงวัตถุมงคลต่างๆ ที่มีมูลค่าสูง ก็อาจจะถูกโจรกรรมได้ง่ายเช่นกัน แต่ทั้งนี้การตั้งบูชาพระหน้ารถ หรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตามความเชื่อของแต่ละคนนั้น สามารถทำได้ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว แต่ควรบูชาให้เหมาะสม และที่สำคัญไม่ว่าพระที่เราบูชาจะมีชื่อเสียงหรือบารมีแค่ไหน หากเราขับรถด้วยความประมาท อุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ดังนั้นควรขับขี่อย่างมีสติ ไม่ประมาท ใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนด ก็สามารถช่วยลดอุบัติเหตุได้แล้ว คราวนี้เรามาดูพระหน้ารถที่คนนิยมบูชากันนะครับ 1. หลวงปู่ทวด พระหน้ารถอันดับต้นๆที่หลายคนบูชา ด้วยความโดดเด่นในเรื่องของพุทธคุณ ของความแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ ทั้งจากเรื่องเล่าหรือข่าวรถยนต์ประสบอุบัติเหตุเสียหายทั้งคัน แต่ผู้ขับขี่กลับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ทำให้หลวงปู่ทวดได้รับการกล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่นิยมสำหรับคนขับรถหรือต้องเดินทางบ่อยๆ 2. หลวงพ่อคูณหรือพระเทพวิทยาคมพระเกจิชื่อดังอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าไร่ตำบลด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆโดยมีความเชื่อว่าหากผู้ที่บูชาหลวงพ่อคูณประพฤติปฏิบัติตัวดีจะสำเร็จผลทุกครั้งไปส่วนใหญ่จะนิยมบูชาเป็นเหรียญหรือรูปหล่อ 3. หลวงพ่อโต หรือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีอดีตเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารพระดังที่นิยมนำมาบูชาไว้หน้ารถเพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายและอุบัติเหตุช่วยคุ้มครองผู้ขับขี่ 4. หลวงพ่อสดหรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำวัดชื่อดังในกรุงเทพมหานครเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเป็นอย่างมากซึ่งเคยมีคำกล่าวที่ว่าใครได้บูชาหลวงพ่อวัดปากน้ำหรือพระผงจากวัดปากน้ำแล้วล่ะก็ในน้ำไม่ตายบนบกไม่ตายกลางอากาศไม่ตายลาภผลไม่ขาดมือมุ่งหวังสิ่งใดก็ให้อธิษฐานทำให้หลายคนเลือกที่จะบูชาไว้ในรถหรือพกพาติดตัวอย่างไรก็ตามการนำพระมาบูชาในรถยนต์นั้นแม้ว่าพระท่านจะมีพุทธคุณหรือชื่อเสียงเป็นที่กล่าวขานขนาดไหนแต่ถ้าเราขับขี่ด้วยความประมาทและใช้ความเร็วเกินกำหนดสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็ไม่อาจช่วยให้เราแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุได้เช่นกันนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ